ผักบุ้งซอย กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ผักแกล้มก็มีสะตอค่ะพี่น้อง ต้นหอม หอมเปรย์ สะระแหน่ สะระแหน่ ผักบุ้งนา กินกับข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง น้ำยากะทิตรีนไก่จ้าพี่น้อง รับตีนไปเลยจุกๆ ตีนนี้ฝากให้เขมรเด้อ เอาไปเลยจุกๆ